ทีนี้เดี๋ยวพาไปดูการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับเยาวชนในพื้นที่จังหวัดยะลาค่ะ พาไปดูกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาศักยภาพให้กับเยาวชนในจังหวัดยะลา ผ่านกิจกรรมอบรมคุณธรรม เด็กและเยาวชน โดยอบจยะลาบูรณาการร่วมกับชมรมตาดีกา ดึงน้องๆให้มามีส่วนร่วมปลูกฝังให้เด็กๆ มีคุณธรรมจริยธรรม โดยใช้หลักคำสอนทางศาสนามาเป็นเครื่องมือในการพัฒนา จะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
เด็กและเยาวชนเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้า เยาวชนที่มีคุณภาพ นอกจากจะมีสุขภาพกาย สุขภาพใจ และสติปัญญาที่ดีแล้ว ก็ยังต้องมีคุณธรรมจริยธรรมควบคู่ไปด้วย ขณะเดียวกันสังคมในปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ส่งผลกระทบต่อสภาพสังคมและวัฒนธรรม การปลูกฝังคุณธรรมและจริยธรรมให้กับเด็กและเยาวชน จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญอย่างมาก จังหวัดยะลาเป็นจังหวัดที่ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม มีศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิด หรือตาดีกา ซึ่งเป็นสถานที่ปลูกฝังหลักการศาสนาในเบื้องต้นให้กับเด็กและเยาวชน ครอบคลุมทั้งจังหวัด ซึ่งอบจยะลาเห็นความสำคัญของการพัฒนาศักยภาพเยาวชน จึงได้จัดกิจกรรมอบรมคุณธรรมเด็กและเยาวชน ดึงน้องๆตาดีกามีส่วนร่วม เพื่อปลูกฝังให้เด็กๆมีคุณธรรมจริยธรรม โดยใช้หลักคำสอนทางศาสนาเป็นเครื่องมือในการพัฒนา โดยบูรณาการร่วมกับชมรมตาดีกาจังหวัดยะลา
องค์การบริหารส่วนจังหวัดมีนโยบายที่สำคัญอย่างประการหนึ่งก็คือว่าเราเล็งเห็นความสำคัญของเด็กนะครับและเยาวชนว่าเด็กเหล่านี้ก็จะเป็นผู้ใหญ่ในอนาคต เพราะฉะนั้นการวางพื้นฐานในเรื่องต่างๆ จำเป็นที่จะต้องวาง พื้นฐานตั้งแต่เด็กๆเพื่อให้เป็นรากฐานที่แข็งแรงเช่นเราจะให้ความสำคัญเรื่องของการเรียนตาดิกาเพราะตาดิกาก็คือสถานที่อบรมในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมในเรื่องของศาสนาเพราะฉะนั้นถ้าเด็กเหล่านี้มีพื้นฐานที่ดีเขาก็จะสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างแข็งแรงทั้งในเรื่องของจิตใจในเรื่องของร่างกายในเรื่องของสติปัญญา
กิจกรรมในครั้งนี้มุ่งหวังให้น้องๆได้นำเอาความรู้ตลอดระยะเวลาของการอบรม สี่วัน สามคืน นำกลับไปประยุกต์พัฒนาตนเองในการใช้ชีวิตประจำวัน เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของตัวน้องๆให้ดีขึ้น และรู้จักการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ นอกจากนี้แล้วยังสอดแทรกเรื่องของการอยู่ในสังคมอย่างสันติสุขอีกด้วย ด้วยแบ่งฐานความรู้สี่ฐาน มีอุสตาดหรือคุณครูคอยดูแลอย่างใกล้ชิด
เราแบ่งเป็นสี่ฐานการเรียนรู้ คือฐานที่หนึ่งจะเป็นฐานเด็กดีมีอีมาน จะสอนน้องๆในเรื่องของหลักศรัทธา แล้วก็ฐานที่สองจะเป็นจริยธรรมนำสันติสุข แล้วก็ฐานที่สามฐานดูอาเด็กดี ซึ่งจะให้น้องๆได้ท่องดูอา ซึ่งเป็นดุอาที่ใช้ในชีวิตประจำวัน และฐานที่สี่จะเป็นฐานอิบาดัตนำทางชีวิต และเราคาดหวังว่าจบจากการอบรมทั้งสี่วันนี้ คิดว่าน้องๆกลับไปที่บ้านน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไปในทางที่ดีขึ้น สามารถนำความรู้ต่างๆ กลับไปใช้ในชีวิตประจำวัน และก็อยู่ในสังคมได้เป็นอย่างดีครับ
มาเข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรมสอนละหมาดอ่านดุอาแล้วก็ความเป็นอยู่ของในบ้านและนอกบ้านครับ ดีใจครับที่เจอเพื่อนต่างโรงเรียนมาเจอกัน อยากจะให้มีกิจกรรมแบบนี้อีกครับ เพราะว่าผมชอบครับมีสนุกมากเลย ขอบคุณเจ๊กู คุณครู และอบจยะลาที่ทำกิจกรรมแบบนี้ขอขอบคุณครับ
การอบรมภาคฤดูร้อนเนี่ยเราจะนำเอาหลักศาสนาหลักการปฏิบัติหลักของการอยู่ร่วมกันในสังคมโดยให้เด็กเหล่านี้ได้รับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงของโลกการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีแล้วสามารถที่จะปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของโลกโดยอาศัยหลักการของศาสนาเป็นเกราะป้องกันเพื่อให้เด็กเหล่านั้นสามารถที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีมี ความรู้มีคุณธรรมและก็จะช่วยเหลือสังคมในโอกาสต่อไปครับ
อบจ.ยะลา ให้ความสำคัญกับเด็กและเยาวชนทุกกลุ่มวัย และเดินหน้าสนับสนุนส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กและเยาวชนในจังหวัดยะลา ผ่านโครงการที่เป็นประโยชน์อย่างสร้างสรรค์ และไม่ลืมที่จะสร้างค่านิยม และจิตสำนึกที่ดีของเด็กและเยาวชน ให้มีคุณธรรมจริยธรรม บ่มเพาะให้เติบโตอย่างมีคุณภาพ และเป็นคนดีของสังคมต่อไปในอนาคต